สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกถึงส่วนประกอบของตู้อบไซส์จัมโบ้ที่จะได้ไปนะคะ ก็คือเริ่มจากตรงนี้เนาะ เป็นพลาสติกใสนะคะหนึ่งผืน พลาสติกดำหนึ่งผืน ข้อต่องอสี่สิบห้า แปดตัวนะคะ ข้อต่อสามทางตรงแปดตัว ข้อต่อสามทางฉากหกตัว แล้วก็ข้อต่อสี่ทางฉากสองตัวนะคะ ข้อต่อสี่ทางตรงสี่ตัว ส่วนนี้จะเป็นส่วนท่อนะคะ ส่วนสั้นที่สุดจะเป็นส่วนเสาแปดท่อน ต่อมาส่วนจะเป็นส่วนที่หลังคานะคะแปดท่อน แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนใช้กับคานด้านข้างนะคะ ความด้านยาวค่ะสิบห้าท่อน แล้วก็ส่วนที่ยาวที่สุดสองท่อนจะเป็นส่วนคานนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านกว้างสองท่อนค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบโครงของไซส์จัมโบ้นะคะ อะ ตอนแรกจะเริ่มจากทำด้านข้างก่อนเนาะ ใช้กับคานนะคะ คานด้านแนวด้านกว้างอะค่ะ แล้วก็ส่วนข้อต่อก็จะเป็นใช้ตัวที่สามทางฉากก่อนนะคะ ที่เริ่มแรกตรงมุมจะใช้เป็นสามทางฉากนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้จะใช้เป็นสามทางตรงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสามทางตรงเหมือนกันค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นสามทางฉากนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้เราจะได้แนวด้านล่างแล้วนะคะ ที่เป็นฐานด้านล่าง แล้วก็ต่อไปจะใช้เป็นท่อสำหรับเสาทั้งหมดแปดท่อนะคะ ใส่ตามเสาเลยค่ะนี่นะคะ ระหว่างเสาตรงกลางสองเสานะคะ จะใช้เป็นสี่ทางตรงนะคะ ที่เป็นตัวกากบาท ส่วนมุมเสาด้านข้างนะคะ จะใช้เป็นสามทางตรงค่ะ แล้วเราก็ประกอบคานตรงกลางนะคะ ต่อไปใช้ข้องอ สี่สิบห้า นะคะ ใส่ที่ตรงข้อต่อตรงนี้ค่ะ ทุกอันค่ะ แปดชิ้น ต่อไปจะเริ่มเป็นส่วนของโครงหลังคานะคะ ตรงมุมฝั่งริมนะคะ จะใช้สามทางนะคะ สามทางฉาก ส่วนสองเสาตรงกลางนะคะ จะใช้เป็นสี่ทางฉากค่ะ นี่จะเรียบร้อยนะคะสำหรับโครงไซส์จัมโบ้ค่ะ